สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปหาสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ สาวนุ่นดัมซิ่งบอกว่า น้องมาวิ่งงานกับทีมงานมาลีรัตน์นะคะ มาวิ่งอยู่ที่บ้านละหารเนาะ ตอนนี้โบก็เข้าหมู่บ้านมาแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะไปตามหาสาวนุ่นดัมซิ่งเขาวิ่งดินที่ไหนกันนะคะ ตอนแรกก็จะออกมาซื้อเนื้อย่างนะคะ น้องบอกอยากกินเนื้อย่างนะคะ ก็เลยออกมาซื้อนะคะ ก่อนจะไปซื้อก็เลยแวะไปดูที่น้องนนท์กับน้องนุ่นนะคะทำงานว่าขุดดินอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เราจะไปดูเนื้องาน <laughs> เราไปดูหน้างานน้องนะคะ วันนี้ เผื่อเราได้เอาน้ำมันมาให้นะคะเอาจม ขอโทษนะคะ มันมีลูกระนาดนะคะ มันมีลูกระนาดนะคะทุกคน เขาบอกให้เรา ขับมา ตรงบ้านกวนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าตรงบ้าน ทางไปบ้านแสนสุขไม่ต้องเข้าไปนะคะ บ้านกวนบ้านละหารอะไรเราไม่ต้องเข้าไป เรามาเข้าตรงซอยข้าง อะไรนะ ศาลานะคะศาลานะคะ แล้วก็ตรงอย่างเดียว มันจะเป็นทางคอนกรีตก่อน แล้วก็เป็นหินคลุก แล้วก็จะเจอลาดยาง ตอนนี้เราก็เข้ามาค่อนข้างลึกแล้วนะคะทุกคน แต่เรายังไม่เจอ ว่ารถน้องอยู่ตรงไหนนะ แต่น้องบอกว่า น้องมาวิ่งข้างใน โอ้ ถ้าภาพมันสั่นหรือว่าอะไรคือตกหลุมนะทุกคน ตกหลุมแม่พี่น้องครับ เราต้องแนมตะกล้องแม่ลืมแนมทางแม่ เราต้องมองนะ เรามาเจอลาดยางแล้วหินคลุกเสร็จลาดยางเนี่ยหินคลุกเสร็จลาดยาง แล้วก็ขับ เข้ามาอีกเรื่อยๆ เราก็ใช้ สายตาเรานะคะทุกคน สอดแนมนะคะ สอดแนมหารถดัมแล้วก็รถแมคโครนะคะ โบก็ออกมาคนเดียวนะ ออกมาซื้อหมูกระทะนะคะ น้องบอกหิวหมูกระทะนะ มีการโพสแท็กด้วยนะ แล้วก่อนจะไปซื้อหมูกระทะนะคะ เนื้อย่างเราก็ เข้ามาดูหน้างานน้องก่อนนะคะ มาถ่ายคลิปล่ะบอกง่ายๆมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งกันล่ะ ว่าน้องแล่นดินบอนะคะ น้องวิ่งดินนะคะ วิ่งดินกับทีมงานมาลีรัตน์เหมือนเดิมนะคะ แต่ย้ายมาเป็นวิ่งที่บ้านละหารเนาะ ตอนนี้ก็ หาก่อนพี่น้องใส่สายตาก่อน หางัวกะลายเด้ งัวกะลายสิไป ขับเร็วกับบ่ได้นะพี่น้องนะ ตอนนี้ฝนกำลังจี้ตูดเรานะคะเราจะรีบไปให้มันทันก่อนที่น้องจะเลิกงานนะทุกคน จ้าข่อยจะไปทันบ่พี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่ทันเห็นรถแมคโครอยู่บ่ทันเห็นรถดำจักคันเอา โอ้ยอยู่ใส่ล่ะ ฝนกะสิตกพี่น้องเอ้ย พญานกไปไถนาเมื่อเช้านี่ฝนก็เลยฝนตกห้ำอีหลีค่ะ ห้ำบางบ่ายนะคะ บ่ายสองนี่ล่ะมันห้ำบางบ่ายสองนะพี่น้องนะ อัน อยู่ใส่ละรถนั่น รถแล่นดินอยู่ซ้ายบาดนี่พี่น้องเอ้ย หารถแดนดินซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยกะแนมมึงรถแดนดินก่อน น้องบอกขับมาเรื่อยๆตรงอย่างเดียวนี่ไงเราเจอแล้วนะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะทุกคน เราเจอรถแมคโครแล้วค่ะทุกคนมันแมนรถเล่าบอล่ะ อันเขาทางไหนเนาะ พี่ทีมงานมารีรัตน์นะคะแกก็โทรมาเนาะแกก็ไม่มีรถร่วมนะคะแกโทรมาว่า นุ่นมาวิ่งงานไหมพี่วิ่งอยู่เนี่ยนะบ้านแถวบ้านละหารน้องมาวิ่งกับพี่ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ไกลจากบ้านนะคะ ก็ถ้าว่าวิ่งเนี่ยมันก็ไม่ไกลเนาะก็ยังดีกว่าวิ่งไปที่ไกลๆนะคะ ก็โอเค น้องก็ได้มาวิ่งกับทีมงานมารีรัตน์เช่นเคยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ มันไม่ไกลบ้านนะคะทุกคน แล้วก็ เราเจอแล้วรถดำนะคะ ทีมงานมารีรัตน์ของเราเดี๋ยว นี่ เจอแล้ว พอแล้วพี่น้องพอแล้ว เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะคะทุกคน หาที่จอดก่อนนะคะ ไหวเขาจอดนี่ตัวนี้ หาที่ลงก่อนนะคะทุกคน นี่ไงเจอแล้วที่ลงเขา เดี๋ยวนะคะ เราเจอตัวทีมงานมารีรัตน์แล้วค่ะ เทอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะแต่โบไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรนะ ก็ เสาะแสวงหามาเจอพอดีเลยค่ะ เขายังไม่เลิกงานนะคะทุกคน ก็บ้านนี้ก็น่าจะเทเยอะอยู่พอสมควรนะเราจะพาไปดูหน้างานนะคะ อันนี้ตรงที่เทน้องนะคะ แท้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เราจะพาไปดูหน้างานค่ะน่าจะลอกนานนะทุกคนนะ หมาสิกัดข่อยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ยากหลายนะคะหมาสิกัดก้นนะคะ ไปค่ะเราพามาดู สาวนุ่นดำซิ่งนะคะ ทำงานกันค่ะทุกคน โอ้ยข่อยเหยียบมาบักคักนึง นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ เฮ้ยเป็นจะมีช็อตเด็ดแท้ ตอนนี้คนเข้าคิวก็จะเป็นผู้บ่าวนนท์นะคะ เข้าคิวเอาดินนะคะ มาแล้ว บ่ได้เอาขาตั้งกล้องนะพี่น้อง ข่อยก็ถือเอามือเนี่ยสั่นกะสั่นเนาะ กะสิพยายามเฮ็ดคลิปมาให้ดีที่สุดนะพี่น้องนะ <laughs> ว้าแล้วก็ <laughs> สิว่าอัน กูมาไกลปานนี้มันก็มานำกูบ่ว่าซั่น นี่รถสาวนนท์ทำซิ่งนะทุกคน ส่วนนี้ก็รถนนท์นะคะ FC ที่ถามว่าน้องวิ่งดินไหมก็คือน้องวิ่งดินนะคะ วิ่งดินตลอดนะคะ ขุดสระน้อยๆบ่ทำทางเนาะ น่าจะทำทางค่ะทุกคน มาแล้ว เฮากับสิลบรถตัวละบัดนี้เนาะ หลบรถนะคะ ทุกคนหลบรถ ต่อแถวกันหลาบฝาบเลย มานี่ ต่อแถวกันหลาดฝาบเลยนะคะมาดูหน้างาน ก็ขุด ทำสระ ทำคันนานะ น่าจะเป็นคันนา หรือขัดสระก็ไม่แน่ใจ มาแล้วเจ้าม้าขาวของเราถอยเอาดินแล้วค่ะ ถอยเอาดินแล้วพี่น้อง เราก็พามาดูนะคะ หน้างานเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้มันยาวแล้วเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ